สวัสดีครับสวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่พระราชวังจันทร์ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามา เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดเลยนะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นแนวกำแพง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2อ่ะ สมัยรัชกาลที่2เหยียบได้ไหม เดี๋ยว จะพาไปไหว้ น่าจะเป็นตรงนั้นน่าจะเป็น รูปปั้นพระนเรศวรแน่เลย เดี๋ยวเราจะไปไหว้กันตรงนั้น แถวบ้านเรียกดอกลั่นทม แต่คนลาวเขาเรียกดอกจำปา อันนี้จะเป็นแนวกำแพง
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้านล่าง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ
สำหรับ พระราชวังจันทร์เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า โดยรายละเอียดเราก็พามาไหว้ องค์สมเด็จ พระนเรศวร สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็คือจะให้ดูคร่าวๆ ก็คือ พวกเราไปที่ไหนเราก็จะแบบอัพลง YouTube ให้ทุกคนได้ดูว่าเราได้ไปที่ไหนบ้าง เก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วก็ให้แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่าพวกเรา ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง ครับผมเดี๋ยวที่ต่อไปเดี๋ยวติดตามนะครับ ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ สวัสดีครับ